นี่นะครับผมบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ของคอลิฟะฟาร์มนะครับ นี่นะครับผมสวยๆทุกตัวนะครับผม ได้ตัวไหนจิ้มมาเลยครับ แป๊บนึง อืมครับผม แม่แดงแม่ดำเรามีหมดนะครับผมรุ่นๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมชุดแดงบาร์มันบราซิลเราก็มีนะครับผมออกลูกยาวใหญ่นะครับผม นี่นะครับ นี่วัวรุ่นตัวผู้ก็มีนะครับวัวรุ่นตัวผู้นะครับ วัวบุญเราก็มีนะครับผมครบเซตเลยนะครับ นี่ครับผมอ้วนทุกตัวนะครับ อ้วนทุกตัวนะครับผม ชมก่อนได้ครับ สวยๆเลยครับผม แม่ดำ ราคาไม่แรงครับผม จับต้องได้ทุกตัวครับ ฝากเอาไว้นะครับผมทีมงานคอลิฟ้าวัวซากนะครับผม